กำลังลงมาสักครู่นะคะ
ขณะนี้เราจะไปไหนก้าววันนี้เราจะไปไหนกัน
ไป
นั่งรอรับได้หวะ
ไปชมวิวที่
นั่ง <laughs> นั่งรอเลยเหรอ อะไรน้ำไปเดินน้ำไป เข้าเลย ชั้นไหนแล้วครับนี่ ถึงแล้วสามเอ็ดอือ
ซ้ายมือเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ไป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 
หาวหาวแล้วมันจะช่วยให้หายหูอื้อ
อุ้ยยายขึ้นมาตอนไหน อันนี้ชั้นแรกเองเหรอ
สูงอ่ะ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก้าว ก้าวมีกล้องด้วย มีกล้องด้วยนะ ส่อง เดี๋ยวไปดูด้านล่าง มาส่องดูตรงนี้ก็ได้ลูก มาดู
น้องเดินหน่อยไป
โอ้ สวยไหม
รูปอะไรตรงนั้น
ไปกลับวันละ
รถเราอยู่ตรงไหนวะ รถเราอยู่ตรงไหน เอ้ยรถเรา โอ้ รถเรา ภาพ ภาพมุมสูงครับ
ฮะ
อันนี้คือภาพมุมสูงเมืองร้อยเอ็ด โอ้ยอย่างสวยอ่ะ
สูงจัด
บรรยากาศครับ อยู่ที่หอโหวด
โอ้ยบ่ได้ใจแม่บ่ได้เงินหรอก
เก้า สูงไหมเก้า <laughs> สูงไหม มันต้องไปแลกเหรียญกับ เจ้าหน้าที่ครับบอก
ไม่เห็นใครนะ
ต้องไปแลกเหรียญกับเจ้าหน้าที่
ไหนไหนเออแม่มีสิบบาท มันเหรียญสิบบาทเรานี่หรอ
ใช่ หยอดข้างบนเลยเก้า
เห็นอะไรไหม
เอาตาเข้าใกล้ๆดิ อุ้ย
เอาเอาใหม่
โอ้ มีสระน้ำด้วยเหรอตรงนั้นนะ
จุดที่หนึ่งคือจุดนี้ จุดตรงไหนน่ะตรงแดงๆเขาบอกว่า สติอาร์ต ร้อยเอ็ด เจดีย์หินทรายวัดป่าลึกจุดที่สองอยู่ตรงนี้ นี่เจดีย์ จุดที่สามวัดสระแก้ว
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามสิบเอ็ด ลิฟต์ถึงแค่ชั้นสามสิบเอ็ดใช่ไหม โอ้ สวยงาม โอ้ สวยไหมก้าว ต้องหันหน้าอีกฝั่งหนึ่ง
ไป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 
งั้นมายืนตรงนี้
อันนี้ตรงนี้
หันหน้ามา
ก้าวมานี่ยืนถ่ายรูปก่อน
อย่างสวยอ่ะโอเค ยิ้มสามสี่ อึบกระดึบกระดึบกระดึบ
กระลอกกระลอกใส่ผ้า
อุ้ยมีกระรอกด้วย กระรอกทำไมเยอะจังเลย
ไม่มีอะไรไม่
โอ้สวย อันนี้เป็นนิทรรศการ
ตามลูกศรเขาไหม
ขึ้นฝั่งนี้
คุณบอกว่านั่งกันใจสี่สิบบาทไม่กี่อันถูกต้อง
อันนี้มา ให้อาหารปลาครับอยู่ที่บึงพลาญชัยครับ
เอาตรงนี้เลยนะ ใส่เสื้อเลยหน่อยๆแบบจะเป็นว่า
ปลานะครับ ก่อนก็อันนี้กำลังกินอยู่ <laughs> กินอย่างเดียว <laughs> ปลาเยอะมากเลย โอ้ตะเพียน ตะเพียนมันจะตัวอ้วน <laughs>
มันจะชอบเป็นเต็มเลยกูได้มากก็มาให้แค่ตรงนี้
บีตอนนี้ไงก็ได้เก้า ญาติเบิดเดีย อ่านั่งลงนั่งลงอย่ายืนนั่งลง
ก้าวนั่งลงลูกเพราะมันจะตก
นั่งคุกเข่าลง นั่งคุกเข่าลงเออ ระวังขี้นกนะก้าว
แม่อยากให้เขาให้ปลาแม่เขาจัดระเบียบ
<laughs> อืม คนน่ะนกนะ
น้ำก็เย็น
อุ้ย โอ้ยโอ้ยมาเยอะแล้วก้าว
โอ้ นั่ง
โอ้ เยอะมาก เฮ้ย เอ้ย
ตัวใหญ่จัง
อ่านบ้า ลูกไฟลูกไฟใหญ่
เอาให้นกที่น่ะก้าว เอาให้นกอยู่ข้างหน้านู้นนะ
สวัสดีนกเฮ้ย เขาบอกว่าห้ามให้อาหารนกหรือเปล่า ลูกลูกไฟลูกไฟหิว
อุ๊ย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 
อะไรเหมือนกัน
เขาบอกว่าอะไร